Mind&Nat
เอ๊ะนี่ชัยก็ไปอ่านหนังสือของกระทรวงเวทมนต์มาแหละ แบบว่าเอาจริงก็ไม่ใช่กระทรวงเวทมนต์ของจริงหรอกพอดีไปเจอในห้องสมุดน่ะแล้วไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมันดูน่าสนใจ เขาบอกวิธีปรุงยาน่ะ แบบว่าปรุงขึ้นมาเพื่อให้ได้เป็นเจ้าสลามดึกดื๋ยน่าชัยก็เลยเอาส่วนผสมทั้งหมดที่เขาบอกมาตามสมุดมาผสมลงในหม้อนี้ แล้วก็พวกนี้แหละเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่ shygal เตรียมมา หวังว่ามันจะได้เป็นสลามขึ้นมาจริงๆแบบที่เขาบอกในหนังสือกระทรวงเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์นะ เอ๊ะอันนี้ก็เตรียมมาแล้วหนึ่งอย่างก็คือซุปฟักทองสีส้มแบบนี้ แล้วก็เราก็ต้องเอากล้วยใส่ลงไปด้วย เขาบอกมางี้น่ะ ใส่ลงไป โอ้ชุบลวง โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้หม้อพยศจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค โอเค ชึบเอากล้วยใส่ไปก่อน เอากล้วยใส่ไปหนึ่งชึบโอเค หลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้ม ใส่ส้มอีกหนึ่งผล เคลียร์เคลียร์แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปฟักทองเพื่อให้เป็นสีส้ม เขาว่างี้นะว่าต้องใส่มันลงไปด้วยอะเหยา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 ะโอเคโอเคเหยาะเหยาะเหยาะเรียบร้อยเหยาะไปเยอะๆเหยาะไปเยอะๆจะได้ส้มส้มโอเคพอเสร็จแล้วแล้วก็เห็นเขาว่าต้องใส่ผักนี้ด้วยใส่ลงไปทำไมนะใส่ไปก็ใส่ แล้วก็อันนี้มีพริกเขียวพริกเขียวก็ต้องใส่ชึบแล้วก็ช็อกโกแลต และหลังจากนั้นของสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือเหล่าสลามทั้งหลายจะต้องลงไปอยู่ในหม้อปรุงของ shygal ด้วย <laughs> อ่าถึงคราวของเจ้าสลามเอ้ยช็อกโกแลตลงไปเขาใช้ก็ใส่ไปแล้วโอเคเจ้าสลามน้อยลงไปอยู่ในหม้อนี้นะ เรียบร้อย สีชมพูลงไปด้วยลงไปลงไปลงไปโอเค สุดท้ายจะเป็นสลามเด้งดึงเรืองแสง สีเขียวจึ๊บมันจะทำให้สลามที่ shygal ปรุงมาเนี้ยมีชีวิตขึ้นมาได้นะ จากที่ shygal อ่านมานะเขาว่างั้น โอเค เคลียร์ shygal ว่าปล่อยส่วนผสมไว้ตรงนี้สักพัก รอให้มันเข้าที่อุ่นเข้าที่คนเข้าที่อ้อลืมกวนนะต้องกวนด้วยกวนกวนกวนมันก็เอ้ยโอเคโอเคจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บคิดว่าน่าจะเข้าที่แล้วหวังว่าคงไม่มีใครมาเห็น
จึ๊บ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 โอ้โหแกง
เอ้า
แกงมะเขือเทศน่าทานมากเลย shygal
โอ๊ยมันไม่ใช่แกงมะเขือเทศนะเฮ้ย
shygal ทำอะไรอยู่เหรอ
ห้ามบอกใครห้ามบอกใครฉันก็เป็นความลับ
อะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็จะบอกใครไม่ได้
งั้นไม่ยุ่งก็ได้ไปดีกว่า
เอ้าเฮ้อไม่คิดจะสงสัยหน่อยเหรอ
โอ้ไม่อยากสงสัยหรอกถ้าสงสัยแล้ว shygal ก็ไม่บอกอยู่ดีก็เลยไม่อยากสงสัยและเดี๋ยวก็เห็นเองแหละ
มันจบง่ายๆแบบนี้เลยโอเคจบง่ายเกินไปแต่ก็ช่างมันเถอะ รอสักหน่อยละกัน หวังว่ามันคงจะกลายเป็นสลามส้มตัวใหญ่แบบที่หนังสือบอกไว้นะฮะ
สลามรู้แล้วสลามเนี่ย <laughs> ไม่เสียแรงที่ทำช่องทางลับไว้บนเพดาน shygal
นี่บันนี่เธอมาหลอกให้ฉันตายใจนี่นาโอ้ยจะพึมพำคนเดียวเธอรู้ความลับฉันจนได้
เด็ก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 วิ่งผ่านต้นไม้
มีใครรู้อีกไหมนอกจากบันนี่
กระโดดลงจากต้นไม้เด็กเด็กเด็กกลับบ้านดีกว่า
เอ้ยงั้นเธอรู้ความลับของฉันแล้วงั้นก็มารอลุ้นพร้อมกันละกันว่าฉันจะได้สลามส้มตัวใหญ่หรือเปล่า
เอาไม่เอาหรอกไม่อยากลุ้นกับเธอด้วยเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านจริงๆแล้วนะ
โอเค เฮ้ยฉันก็เข้าบ้านเหมือนกันทุกคน
หิวข้าวพอดีเลยไปหาอะไรกินบ้าน shygal ดีกว่า แกงซุปหน่อไม้ใช่ไหมที่ทำเมื่อตะกี้น่ะ เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันเยลลี่นี่ งาเยลลี่ดึกดีดึกดีดึกดีนึกถึงตอนเด็กๆเลยอยากกินเยลลี่แต่ไม่ได้กินนะลองชิมดู ว้าว อร่อยแฮะกินน้ำส้มอู้ยำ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 อร่อยไปเลยวู้ชอบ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 โอ้ยนี่มันน้ำส้มน้ำฟักทองเต็มไปหมดเลยน่ะ ยำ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  เยลลี่ว่าแต่ทำไมเยลลี่ก้อนใหญ่ๆทำไมอยู่ตรงนี้แฮะ รู้สึกแปลกๆอีกแล้ว shygal กอกอะไรอีกนั่นเนี่ย shygal ฮัลโหล ฮัลโหล เอ๊ะเหมือนกันขยับเลยนะเมื่อกี้น่ะ คิดไปเองมั้ง shygal ฮัลโหล
ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงบันนี่
โอ้ยกว่าจะเปิดประตูแล้ว shygal ให้ตายเถอะเยลลี่หน้าบ้านที่ใครมาให้เธอเหลามันอร่อยมากนะกินฟักทองน้ำส้ม
เยลลี่หน้าบ้านเหรอฉันไม่ได้ซื้อมานี่นา
ว่าแต่ใครซื้อมาน่ะ
โอ้เยลลี่หน้าบ้านหู ตัวสีส้มใหญ่ๆดึกดุยดึกดุยเดินได้เย้ยสำเร็จจริงด้วยใครจะไปคิดเนี่ยว่าทำตามหนังสือตำราเวทมนต์ที่มันเป็นหนังสือมาล็อกก๊อกแก๊กในห้องสมุดแล้วมันจะเป็นจริง
ว่าอะไรเนี่ย อะไรคือหนังสือมันแล้วก็แก้ในห้องสมุดเป็นจริง
เอ้ยก็ฉันน่ะไปอ่านหนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายในห้องสมุดมาเป็นหนังสือของกระทรวงเวทมนต์นะแล้วฉันก็ผสมทุกอย่างตามที่เขาบอกมาแล้วก็จะได้เจ้าสลามยักษ์ยึกหยุยสีส้มมีชีวิต
โอ้ทำไมมันขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้ววะ shygal
โอ้ยแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงนะสิฉันก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้โหไม่น่าเข้าใกล้เลยดูแล้วน่ากลัวน่ามีปัญหาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกที่ฉันอ่านมาเขาบอกว่ามันจะแบบว่าน่ารักน่ารักนะเอาไว้เล่นได้นะ
น่ารักจริงไหนดึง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 ไม่เห็นดึงเลย
เอ๊ะไหนฉันก็ขอลองอาที่ไม่ต้องโยนแบบนี้สิเธอเล่นไม่เป็น
อ๋อใช่ โยนโยน
<laughs> ใครจะไปคิดว่าเราทำได
โยนไปอวดลุงดีกว่า
้
โยนโยนโยนอวดลุงโยนโยนอวดลุงโยนโยนฮ่า
<laughs> มันน้องดึกดื๋ยนะเธอดูส
ดึกดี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 เอ๊ะหลุด
ิ อ่ะเธอน้องหล่น น้องหล่น
อ่ามาแล้ว
เย้ยเธอโดนเนี่ย
ว้าย
อ้อย เออโอ
น้องทัพอาจารย์เกิร์เมื่อกี้
น้องโดดทับน่ะฉันว่าเออฉันน่าจะต้องกลับไปอ่านหนังสือเล่มนั้นอีกรอบว่ามันทำให้ เกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้หรือเปล่า
ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งเลยเนี่ย
ฉันว่าต้องเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีแน่ๆเลยนะบันนี่ เออน้อง นอนไปแล้ว
โอ้ไม่ shygal เธอทำอะไรลงไปเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนโหวกเวกโวยวายเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้ฉัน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 ก็แค่สร้างนอนขึ้นมาเองเนี่ย
โว้ย เจ้าเยลลี่ตัวนั้นมันดูดวิญญาณ ตรงนี้ก็มี
โอ
ตรงนู้นก็มี
้ ฉันทำอะไรลงไปฉันสร้างปีศาจสลามน้อยขึ้นมาหรือยังไงเนี่ยอุ๊ย
shygal เธอทำอะไรลงไปน่ะเอ้ยทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เออเออ shygal เธอสร้างขึ้นมาเธอก็ต้องจัดการด้วยตัวเธอเองนะ
โอ้แล้วฉันจะจัดการมันยังไงดีนะฉันอ่านมาแค่วิธีทำมันแต่ไม่ได้อ่านวิธีจัดการมันน่ะ
สลามมันกลัวไฟฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเผามันเลย
เผา
ยาย
เอ้ยน้องน้องน้องจะทำโอ้
ว้า ไฟก็เอาไม่อยู่
ใช่เกิลไม่น่าไปทำตามหนังสืออะไรแบบนั้นเลยนะ
ใช่ฉันก็ไม่น่าทำอะไรอย่างนั้นเลย
อ่ะทุกคนถ้าไปเจออะไรในหนังสือที่มันดูไม่น่าไว้วางใจอย่าไปทำตามด้วยตัวเองนะให้ผู้ใหญ่ช่วยให้คำแนะนำจะดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องแบบ shygal
โอ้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 ยในที่สุดก็ฟื้นขึ้นมาสักทีเมื่อกี้แค่น็อกฮะ เฮ้ยสลามมันหายไปแล้วนี่ โอ้ให้ตายเถอะ shygal วันหลังอย่าไปทำอะไรอย่างนี้อีกนะเข้าใจไหม
ไม่ละจ้าเห็นผลชัดเจนแบบเต็มสองตาเลย